อนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ทบทวนได้พร้อมกับเอกสารชุดนี้นะครับ แล้วก็วันที่ 15 ก็จะมีติวเตอร์ ทนายท็อปนะครับ สอบได้คะแนนเท่าผม81คะแนนจะมาช่วย เสริมหรือแนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบ พร้อมกับมาสอนเรื่องการ ทำข้อสอบภาค ที่เป็น choice เป็นปรนัยนะครับ ก็จะทนายท็อปก็จะมาช่วยในวันที่ 15 นะครับ ซึ่งจะใช้ระยะเวลา ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพยายามจะเอาให้ครบ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ แต่ส่วนเรื่องข้อเขียนทั้งหมดผมจะเป็นคนดูนะครับ เสียงเบาไปหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเร่งเสียงให้นะครับ พอดีบางจุดเร่งเสียง ไมค์อยู่ห่างเสียงนะครับ ได้ยินชัดหรือยังครับ ได้ยินชัดหรือดังไปหรือค่อยไปก็แจ้งด้วยนะครับ ผมมันสามารถปรับเซตตรงนี้ได้สักครู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมปรับเสียงมาเพราะว่าถ้าเกิดเราปรับเสียงด้านไปผมก็กลัวว่ามันจะ คนฟังก็จะเขาเรียกว่านะ แต่สามารถคอมเมนต์ได้ผมอยากให้เสียงเนี่ย ทั้งเสียงและภาพเนี่ยคนที่ดู แล้วสบายตาทุกคนนะครับ จะได้ชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผมก็จะอยู่มุมจอตรงนี้นะครับนักศึกษาแล้วก็ เอกสารก็จะเป็นชุดที่อยู่ ในมือแล้ว นะครับ ประมาณนี้เวลาสอนผมก็จะ อาจจะใช้ นี่ครับนักศึกษาก็พยายามจะพูดไป ไม่ สบายๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องการแนะนำนะครับ เพราะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเก่าแล้วเนี่ยตัวนั้นจะเป็นการสอนที่ลงลึกกว่านะครับ ขอบคุณครับคุณวิษณุเสียงชัดแล้วนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตทดสอบก่อน ภาพเป็นไงครับ ภาพชัดไหมครับ ส่วนแสงเนี่ยผมจะขอปรับพวกนี้ทีเดียวนะครับ เพราะว่าแสงตอนกลางวันกับแสงตอนกลางคืนจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยว ปรับทีเดียวให้ดูแล้วสบายตานะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่ทดสอบระบบ ภาพกับระบบเสียงเท่านั้นนะครับ ยังไม่ลงเนื้อหาอะไรนะครับ เห็นจออย่าเพิ่งตกใจว่าผมจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนเวลาในการบรรยายนะครับ ยังใช้เวลาเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเอกสารที่มีอยู่ แล้วนะครับ ก็ ดูภาพเห็นชัดไหมครับ เพราะว่าตรงไหนที่มันไม่ชัดผมก็จะ ซูมให้นะครับ อย่างสมมุติตัวอย่างปุ๊บ ตัวนี้นะครับ ก็เพื่อจะได้เห็นชัดมากขึ้น ก็พยายามจะเดินผ่านหน้าจอให้น้อยลงนะครับ ลองดูนะครับ ท่านที่เข้ามาดูคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ ช่องทางในการสอบถาม ผมแนะนำนะครับอยากให้สอบถามใน ไลน์กลุ่ม เพราะว่าถ้าเกิดสอบถามในคอมเมนต์ขณะที่สอนเนี่ย เกรงว่าเวลาที่เลยสอนเลยระยะเวลาไปแล้วผมอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์และไม่เห็นที่หลังนะแต่เกิดว่าช่วงพักเบรกหรือว่าช่วงที่สอนเสร็จแล้วแล้วมีท่อนไหนที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยสามารถถามในไลน์กลุ่มได้เลยอย่าอายนะครับอย่ากลัวว่าเอ๊ะทำไมเราถามเดี๋ยวเพื่อนหาว่าเราไม่รู้คือผมพยายามจะผลักดันในกลุ่ม นะครับตอนนี้มีกี่คนเลยเนี่ยผมก็วันนี้ทำคดีทั้งวันลืมนับเลยนะฮะ ในกลุ่มตอนนี้มี ก็30กว่าคน34คนนะครับพยายามจะผลักดันให้30กว่าคนเนี่ย ได้ร่วมกันเรียนด้วยกันแล้วก็ สงสัยมีข้อสอบถามก็สอบถามด้วยกันเนี่ยให้มีโอกาสสอบผ่านในครั้งนี้ครั้งเดียวไปพร้อมกันเลย นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยอย่าเก็บไว้นะครับถามตอนนี้เลยเพราะว่า ถ้าเลยช่วงนี้แล้วนักศึกษาไปสงสัยตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนที่ช้าไปเสียแล้วตอนที่อยู่ในห้องสอบเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ ช้าไปแล้วนะครับอย่าอายนะครับก็สอบถามมาได้เลย อย่ากลัวว่าเป็นปัญหาหรือเป็นคำถามที่ดูน่าอายนะครับไม่มีอะไรน่าอายสมัยที่ผมสอบครั้งแรกผมก็ไม่รู้เหมือนพวกท่านละครับจน สอบถามเพื่อนบ้างรุ่นพี่บ้างอาจารย์บ้าง จนคำถามต่างๆที่เราคิดว่าเป็นข้อสงสัยที่มันอาจจะดูแบบเป็นเรื่องง่ายๆและไม่กล้าถามเนี่ยแต่จริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนเหมือนกันอยากให้ถามนะครับผมพยายามจะตอบ ทุกคน นะครับ ยกเว้นแต่มีท่านหนึ่งถามเรื่องของการบรรยายมาดังนั้นคำตอบมันเป็นเรื่องที่มันต้องใช้เนื้อหาในการบรรยายเยอะผมก็ใช้วิธีการก๊อปคลิปเก่าที่ผมเคยสอนเอาไว้และมีช็อตในการบรรยายลองไปดูในไลน์กลุ่มข้างบนนะที่เพื่อนได้สอบถามเรื่องการบรรยายสถานะคู่ความไว้ผมก็เอาคลิปเก่าเข้าไปต่อนักศึกษากดเข้าไปดูในคลิปเก่าเนี่ยก็สามารถเห็นและเข้าใจในส่วนที่เป็นข้อสงสัยได้บางอย่างก็ตอบเป็นตัวอักษรบางอย่างก็เอาคลิปลิงก์ที่ผมเคยบรรยายไว้ของเก่ามาลงไว้ให้ส่วนท่านใดที่ ติดตามใน LINE แอด ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่แอดมินเขาจะตัดต่อให้ทุกวันลงนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าที่พวกท่านได้ดูเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เยอะแล้วก็เต็มทั้งหมดนะครับ มีท่านเข้ามาดู4ท่านนะครับแสดงว่าพอดีผมไม่ได้แจ้งนะครับไม่ได้แจ้งในกลุ่มก่อนเดี๋ยวผมลองไปแจ้งในกลุ่มก่อนนะครับ โอเคผมได้พิมพ์เข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับก็ ตอนนี้ผมได้ทดสอบ ระบบอยู่ในกลุ่ม นะครับ ภาพเสียงเป็นอย่างไร นะครับสามารถ เรียกว่าอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมจะได้ ปรับให้สบายนะครับเพราะว่าเป็นการสอนวันแรกพอการสอนวันแรกปรับลงตัวแล้ววันที่2วันที่3วันที่4วันที่5ก็จะไม่มีปัญหาแล้วหลักสูตรของเราจะมีเพียง5วัน ซึ่งในวันที่15เนี่ยทนายท็อปเนี่ยที่ได้81คะแนนเท่ากับผมเนี่ยผมได้81คะแนนรุ่น34ทนายท็อปได้81คะแนนเช่นเดียวกันรุ่น จำคัดก็เดี๋ยวทนายท็อปมาแนะนำตัวอีกทีก็ จะมาช่วยกันสอนช่วยกันแนะนำนะครับให้ผ่าน ไปด้วยกันทั้งหมดดังนั้นเนี่ย ในส่วนของ5วันเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับซึ่งเข้าใจว่านักศึกษาอาจจะมีเวลา ว่างไม่ตรงกันแต่ว่าขอให้ดูทุกคลิปทุกตอนเพราะว่าต้องบอกว่าไม่มีน้ำเลยนะครับมีแต่เนื้อทั้งนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคลิปเก่าที่หลายท่านคงได้แอดมินอนุมัติให้ดูปูพื้นฐานแล้วหลายท่านคงได้ดูมาแล้วหรือบางท่านดูหลายรอบด้วยต้องขอขอบคุณเพราะว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับตรงนี้แล้วก็ทำให้คนเวลาคนสอนเนี่ยพอผลสอบออกมานักศึกษาสอบ ผ่านเกิน 50% เกิน 80% เนี่ยก็คนสอนก็ชื่นใจก็ว่าโอเคเรายังสอนที่แบบให้นักศึกษา สามารถ อะไรสามารถนำไปใช้ในการสอบได้ดี นะครับก็เอาใจช่วย นะครับ คุณวาสิตาภาพชัดเจนขอบคุณมากเลยครับก็ทั้งภาพทั้งเสียงคอมเมนต์ได้นะผมก็จะพูดโม้อยู่หน้ากระดานนี่ก่อนผมจะสอนแบบสบายๆไม่ทางการมากเพราะเวลาไปสอนในมหาลัยก็จะอีกแบบอีกสไตล์หนึ่งก็จะซีเรียสนิดนึงแต่พอสอนกับท่านอาจจะมีคำพูดตลกตลกมาใช้บ้างนะครับแล้วก็มีอะไรก็สอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับอันนี้ยังไม่ลงเนื้อหานะครับแค่ทดสอบว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับพวกนี้จะมาลงเนื้อหากัน ครับ ก็เดี๋ยวผมต้องดูตัวอย่างสักอันหนึ่ง เอาเรื่องอะไรดีพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ต้องสอนแน่นอนเรื่องนี้ครับหนังสือบอกกล่าวทวงถาม นะครับ ชัดไหมครับหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ในภาพในจอที่ผมมอนิเตอร์กับใน Facebook อาจจะเหลื่อมกัน นิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับมาแล้ว ก็จะเป็น เอกสารตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต โอเคนะครับ แบบฟิตเต็มจอเลยครับหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แทบจะออกสอบแน่นอนนะครับก็จะมาเน้นทีละอันว่า คำว่าทำที่เนี่ย มันคือความหมายคืออะไร และที่สำคัญเนี่ยครับในการสอนของผมผมจะเน้นให้นักศึกษาดูโครงสร้างนะครับอย่างเช่นตัวอย่าง นี้นะครับตัวอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้นักศึกษาเห็นโครงสร้าง